osu Aimlab ช่วยให้ยิง Valorant คมขึ้น จริงไหม ทุกคนกำลังดูช่อง MickiePP และวันนี้ฉันจะมาไขข้อสงสัยเรื่องความแม่นของการคลิกเมาส์ ซึ่งมันก็คือการยิงหัวคมๆในเกม เอฟ พี เอส นั่นแหละ เริ่มจากเกม osu ที่มีนักแข่ง เอฟ พี เอส บางคนชอบไปเล่นใน stream ทำให้แฟนๆที่ชอบมาดู stream ของเขาเนี่ย เกิดไอเดียว่า หรือว่าการเล่นเกม osu จะทำให้เขายิงแม่นขึ้นสำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินว่าเกม osu คืออะไรฉันมีตัวอย่างมาให้ดู มันก็จะประมาณในคลิปนี้ จริงๆ พอดูแล้วมันก็ยังพอจะมีเหตุผลที่จะเชื่อมโยงกับการยิงแม่นได้อยู่นะ เพราะว่าตัวเกม osu เนี่ยมันจะไอโหมดปกตินะ มันจะทำการลากเมาส์เนาะให้ cursor มันไปอยู่ตรงจุดแล้วเราก็กดคลิก ถึงมันจะเป็นแบบเป้านิ่งๆ แล้วเราลากเมาส์ไป ไม่มีการหันมุมกล้องเป้าไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ถ้าเกิดว่าปิดจอแล้วเรามองแค่มือขวา มันก็เหมือนกับผู้เล่นคนนั้นกำลังนั่งเล่นเกม เอฟ พี เอส อยู่นั่นแหละ ขอสรุปสั้นๆว่าเกม osu มันก็ช่วยในเรื่องการยิงแม่นนิดนึงละกันแบบนี้จริงๆอ่ะ อย่างน้อยการเล่น osu มันก็ต้องลากเมาส์ไปที่จุดๆหนึ่งอย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็ว ต่อมา aimlab อันนี้ต้องบอกเลยว่าแค่ชื่อก็ชัดแล้ว มันคือพื้นที่ของการฝึกการเล็ง ปัญหาคือคนส่วนมากเนี่ยเข้าใจว่า aimlab มันคือไอการที่เราคลิกลูกโป่งเนี่ยแข่งกันว่าใครคลิกลูกโป่งได้เร็วกว่ากัน จริงๆ อันนี้มันเป็น map map หนึ่งที่อยู่ใน aimlab ที่ชื่อว่า gridshot คือคนส่วนมากนิยมเล่นกันเพราะว่ามันสนุก มันยังมีอีกหลาย map แบบมีเยอะมากๆอ่ะที่ช่วยสามารถทำให้เราฝึกการเล็งได้ดียิ่งขึ้น ถ้างั้นวันนี้ฉันก็เลยมีตัวอย่างบาง map ที่จะมาแนะนำ อันนี้ก็คือได้จากการที่แอบไปส่องส่องดู pro player ทั้งหลายกับคนที่เขาใช้ aimlab ในการฝึกยิงเป็นประจำเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ เริ่มจาก gridshot Ultimate ก็คืออันที่ให้ดูตอนแรกอะนี่มันก็จะประมาณนี้เลย คลิก สาม อัน มันจะโผล่มาทีละ สาม อัน gridshot ก็คือมันจะเป็นแบบช่อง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  น่าจะเป็นเอ่อห้าคูณห้ามั้ง ช่องช่องช่องแล้วเราก็คลิกให้มันเร็ว เนี่ยพอเราคลิกไปมันก็จะเป็นอันใหม่โผล่ขึ้นมา ให้มันมี สาม อันตลอด เราก็ทำไปแบบนี้ให้มันจบ อันเนี้ยมันจะเน้นในเรื่องของการ warm up เป็นหลักครับ ถามว่ามันช่วยให้เรายิงแม่นขึ้นไหม ส่วนตัวนะ ฉันคิดว่ามันเอาไว้ warm up คือใครก็ใช้อันเนี้ยใช้ไว้เพื่อ warm up ต่อมา อันนี้จะเป็น multilinetrace มี pro player หลายคนนิยมใช้มากคือ พอเราคลิกปุ๊บมันจะมีเส้นครับ เส้นก็จะลากไปที่ target ต่อไปแบบนี้ ถ้าเราลากออกนอกเส้นความแม่นยำเราจะลด อ่า ถ้าเราสังเกตเห็นไหม accuracy ด้านบนมันจะลดเนาะ อ่า คะแนนก็จะลด ความแม่นก็จะลด เพราะฉะนั้นเราจะพยายามให้การเล็งของเราเนี่ย ให้มันออกนอกเส้นให้น้อยที่สุด อืม นี่แบบนี้ ต้องต้องตั้งใจนิดนึง นี่ขนาดตั้งใจยังหลุดเลย พอแล้วตั้งใจเกินละ อันเนี้ยมันจะมีส่วนช่วยในการทำให้เราอะลากเส้นไปยังเป้าหมายด้วยระยะทางที่สั้นที่สุด ซึ่งมันจะมีผลต่อความเร็วในการที่เราจะลากเป้าไปหาเป้าหมายด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเราอ้อมอะถ้าสมมุติว่าเราไปอันเนี้ย เราอย่างเงี้ย เห็นปะระยะมันก็เพิ่ม เนี่ยมันก็จะช้าลง ถ้าเราอ้อมกับเราลากตรงๆ อ่ะ อันเนี้ยชัดเลย คือพอมันยาวๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ลากให้มันตรงๆอ่ะแบบเร็วๆอ่ะ อ่ะเห็นไหมอันเนี้ย อันนี้ฉันยังไม่เซียนไง อ่า เนี่ย เราก็ฝึก เราก็ควรเริ่มจากช้าๆให้มันชินเนาะ เนี่ย ลากให้มันเป็นเส้นนี้ให้ได้เนาะ อาจจะช้าๆก่อน ให้มันใกล้เคียงที่สุดครับ อืม เพื่อลดระยะในการลากเมาส์เราจะได้ไม่ต้องอ้อมเนาะ ไม่งั้นมันก็ต้อง มันก็ต้อง readjust ใหม่อะแบบถ้าเราลากสะบัดไปไม่ตรงเนี่ยสะบัดไปไม่ตรงสะบัดไปไม่ตรงก็ต้อง readjust ไม่ตรงก็ readjust แต่ถ้าเกิดว่าเราทำจนชิน มันก็จะเริ่มตรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งใน map ที่เห็น pro player ชอบฝึกกัน อ่า ต่อมาก็จะเป็น Switch Track Ultimate Switch Track Ultimate ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็คือเราต้องลากเมาส์ อ่า ลากไป ลากตามมัน แล้วเลือดมันก็จะลดเรื่อยๆไหม ถ้าเราโดนนิดเดียวปุ๊บ มันไม่ตายเห็นไหม มันไม่หายไป เนี่ย อ่า ก็คือเราต้องลากตามนิดนึง แบบนี้ อ่ะ ลากไป map นี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสะบัดเมาส์ไปหาเป้าหมายที่เคลื่อนไหว อ่า เป้าหมายกำลังเคลื่อนที่อยู่เราสะบัดไปหา คือมันจะไม่เหมือนแบบพวกแบบ gridshot ที่เราสะบัดไปหาเป้านิ่งเนาะ เป้ามันอยู่เฉยๆอ่ะ มันไม่ได้ขยับไปไหน อันนี้มันขยับตลอดเห็นไหมมันก็จะมีการ predict รวมถึงเราลากต่ออีกนิดหน่อยเพื่อใช้ในการสเปรย์เวลาเราฝึกยิงเนาะ มันก็จะช่วยนิดนึง เป็นอีกหนึ่ง map ที่ pro player นิยมเช่นกัน อ่า ต่อมา อันนี้ strafetrack อันนี้ก็จะเป็นแบบลากเมาส์ตามอ่ะ มันจะคล้ายๆ switchtrack แต่ว่า switchtrack มันคือเราสะบัดไปหาเป้าอ่ะ สะบัดไปสะบัดไปสะบัดไป อันนี้คือมันจะต้องนานหน่อยครับ เราจะต้องแบบค้างอยู่ที่เป้านานๆ ต้องลากตาม อ่า เนี่ย อันเนี้ย ถ้าศัตรูมาโยกใส่หน้าเรา เราก็จะคอยประเมินได้ว่า เอ้ย เราจะพอเล็งมันโดนไหมนะ อ่า อะไรแบบเนี้ย อ่า มนุษย์มันจะมี reflex เนาะ ทุกครั้งที่มันเปลี่ยนทิศทางอ่ะ เราก็จะต้องรีบ รีบสะบัดไปทางตรงข้ามให้ทัน ถ้ามันย้ายเราก็สะบัดตาม ก็ช่วยระดับหนึ่งเลย เวลาเราต้องขยับตามอ่ะ เนี่ย เล็กๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป้ามันเล็กๆอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยถนัด ถ้าเราไม่เคยฝึกอะไรแบบนี้มาก่อน มันรู้สึกว่าการขยับตามไอเนี้ย มันยาก ฉันเป็นคนหนึ่งอ่ะที่รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าฉันไม่ค่อยฝึกการ strafetrack ไง ด้วยความที่เป็นมือ snipe อ่ะ เล่นแต่ snipe อ่ะ มันส่วนมากมันสะบัดอ่ะ อันนี้คือมันลากตามเป้าไม่ค่อยชินก็มาฝึกอันนี้ก็ยาก และรู้สึกว่าถ้าทำได้มันก็น่าจะช่วยในการยิงปืนกลที่ดียิ่งขึ้น ต่อมา headshot headshot ก็ตรงตัวเป้าระดับหัว ขนาดอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ เนี่ย ถือว่าลูกมันใหญ่ไปนิดนึง จริงๆ แล้วถ้าเป็น headshot ลูกมันควรเล็กกว่านี้ เพราะว่าระยะนี้มันคือระยะค่อนข้างใกล้ครับ เวลาเราไปยิงจริงๆอ่ะ อย่างในวาโลอย่างเงี้ย ถ้าศัตรูอยู่ระยะกลางๆอ่ะ หัวมันจะเล็กกว่านี้ อ่า แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการฝึกครับ เนี่ย ก็สะบัดไป มันจะอยู่ในระนาบเดียวกัน ก็คือเราจะฝึกสะบัดแค่แนวนอนเท่านั้น อืม นี่ขนาดเป้าใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยโดนเลยประมาณนี้สำหรับ headshot จริงๆแล้วคนที่จะมาฝึก headshot นะถ้าเกิดว่ายังไม่มี skill ในการวางเป้าระดับหัวเนี่ยการฝึก headshot อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเพราะว่า headshot อ่ะมันจะต้องรู้ระดับว่าศัตรูจะออกมาแนวนี้แล้วหัวจะอยู่ประมาณความสูงประมาณนี้แล้วเราแบบฝึก headshot ไปมันจะช่วยเยอะเพราะว่าเราจะสะบัดแค่แนวนอนอย่างเดียวบางคนที่ยังรู้สึกว่ายังวางเป้าหัวไม่เป๊ะข้ามไอ้ map นี้ไปก่อนก็ได้สุดท้าย Six Shot Ultimate หนึ่งใน map ยอดฮิตมากๆของพวก pro player ก็คือการคลิกจุดเล็ก เนี่ย คือฉันต้องใช้สมาธิมากในการคลิกให้มันโดนอะมันเล็กจริงนะส่วนมากฝึกจุดเล็กขนาดนี้มันจะมีผลในเรื่องของการยิงระยะไกลครับเพราะว่าถ้าไกลๆเนี่ยศัตรูก็หัวเล็กอย่างเงี้ยแหละแล้วเราต้องค่อยๆขยับช้าๆเราอย่ารีบถ้าเกิดว่าเรารีบเกินไปมันก็ไม่โดนหรอกถ้าเราจะสะบัดยิงแบบคมๆเหมือน gridshot ที่มันลูกใหญ่ๆอ่ะอันนี้คือมันต้องใจเย็นๆครับถือว่าเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัวนะมันต้องแบบ มันต้องตั้งใจอ่ะฉันว่า sixshot อ่ะเป็นเป็นบทฝึกที่ดีแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยเพราะว่าเป้ามันค่อนข้างเล็กแล้วเราใจร้อนไม่ได้อะประมาณนั้นก็หมดแล้วมีประมาณนี้นี่ก็คือรายชื่อ map ที่ search แล้วก็เจอเลยเนาะมันก็จะเป็นเอ่อ map ที่ฉันเห็น pro player หลายๆคนมักจะมี map ประมาณเนี้ยคือบางคนอาจจะมีบางอย่างเพิ่มเข้ามาแต่ว่าอันนี้เป็นพื้นฐานที่แบบหลายๆคนอ่ะก็มักจะใช้ map พวกนี้ในการฝึก aim routine ชุดฝึกที่ให้ดูไปเมื่อกี้ ฉันคิดว่าเป็นชุดฝึกที่สามารถใช้ได้กับผู้เล่นทุกระดับตั้งแต่ผู้เล่นที่หัดเล่นยันไปถึงระดับโปรแบบ pro player เลยอะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่ฉันแนะนำว่าอย่าไปใส่ใจกับความเร็วแม้กระทั่งใน gridshot ที่เขาชอบเล่นเอาคะแนนเล่นเล่นเอาความเร็วอะอย่าไปทำแบบ เนี่ย ไอ้แบบเนี้ยอย่าไปทำเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้เราแม่นขึ้นแล้วเราฝึกไปแต่ละวันแต่ละวันเราจะไม่ค่อยเห็นการพัฒนาของตัวเองแทนที่จะทำแบบเมื่อกี้เนาะแบบสะบัดเร็วๆรีบๆอะรีบๆโดนโดนไม่โดนไม่รู้สะบัดไปก่อนทำเร็วๆลองลดความเร็วลงครับช้าๆเนี่ย แล้วก็ถ้ามันเริ่มได้มันง่ายเร็วขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังพลาดอ่าความแม่นเราน้อยเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะเราดูที่ความแม่นเนาะพยายามทำความแม่นให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าถ้าเรารู้สึกว่า เก้าสิบ น้อยไป เก้าสิบห้า แล้วกันสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารู้สึกว่าความแม่นเราน้อยให้เราลดความเร็ว อืม อ่าเนี่ย เก้าสิบสาม ก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยดีแล้วต้องลดความเร็ว อ่ะประมาณนี้ก็คือเราลดความเร็วเพื่อให้มันเกิดความแม่นยำมากขึ้นมันคือการฝึกซ้อมที่ถูกต้องใช้กับกีฬาทุกประเภทในโลกคือความถูกต้องมาก่อนแล้วพอมันเริ่มเกิดความชำนาญเราทำทุกวันทุกวันทุกวันในสิ่งที่ถูกต้องนะสมองมันจะจดจำแล้วมันจะเร็วขึ้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแต่ความเร็วแบบเฮ้ยวันนี้คะแนนไม่ดีเราอยากได้สกอร์เอาเร็วอีกเอาเร็วอีก อ่าสกอร์เยอะเลยสกอร์พุ่งเลย เร็วเหลือเกินอ่าถ้าเราทำแบบนี้อะนะไม่ใช่แค่ gridshot นะครับทุกโหมดฉันว่าคนคนเล่น gridshot อะชอบเน้นความเร็วเพราะว่าส่วนมากอะเขาเอา gridshot มาเพื่อ warm up ทีนี้ต้องดูจุดประสงค์ถ้าเราจะฝึกทำ gridshot ให้แม่นยำและดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทำเป็น routine เพื่อฝึกอะฉันแนะนำว่าให้ช้าและแม่นแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ warm เพื่อแบบอาจจะลง rank และอยากจะ warm ก่อนเร็วไปเลยได้เร็วแค่ไหนที่คิดว่าตัวเองพอจะทำโดนอะทำไปเลยครับไม่ต้องแม่นขนาดนั้นก็คืออันนี้จะเป็นการ warm up ถ้าเป็นกรณี warm up อยากจะเร็วๆไปแต่ถ้าอยากจะฝึกอย่าเร็วครับทีนี้สิ่งที่ฉันรู้สึกว่าในทั้งหมดนี้เลยนะที่ pro player ชอบใช้กันที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็ Impact มากๆฉันให้ switchtrack เพราะว่า switchtrack มันเร่งไม่ได้ครับคือมันเร่งมากไม่ได้มันต้อง track ตามด้วยเนี่ย ฉันชอบอันนี้สุดเหมือนการสะบัดของเราอ่ะต้องดักหน้าไปนิดนึงแล้วก็ต้องลากตามต่ออีกนิดนึงมันเหมือนแบบได้หลายๆหลายๆ skill ในการฝึกแค่ map เดียวอ่ะ อ่าส่วนตัวชอบ switchtrack ช้าๆก่อนได้ครับเหมือนกัน switchtrack ใช่ปะตอนตอนที่เราย้ายเป้าอ่ะเนี่ยค่อยๆค่อยๆก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆส่วน map อื่นพวก sixshot หรือ multilinetrace ฉันเชื่อว่า sixshot อ่ะเป็น map ที่คนจะโดนบังคับให้ใจเย็นเพราะมันเล็กครับฉันว่าทุกคนใจเย็นอยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะสิ่งที่แตกต่างแล้วกันระหว่าง aimlab กับ osu ที่ชัดๆเลยนะคือ osu อ่ะมันจะเป็นแบบหน้าดำๆแบบแล้วก็เราขยับ cursor เนี่ยขยับขยับไปหาเรียกว่ามันจะไม่เกิดความสัมพันธ์ระหว่างตาเราที่มองเห็นกับมือเราที่ขยับแต่ในขณะที่ aimlab มันเป็น first person เวลาเราขยับกล้องมันกล้องมันขยับไปด้วยอ่ะการที่กล้องมันขยับไปด้วยมันจะส่งผลให้สมองเราสัมพันธ์กับมือเรามากขึ้นเวลาเราเอาไปเล่นกับพวกเกม เอฟ พี เอส เกมอื่นๆแต่สำหรับมือใหม่มากๆเลยที่แบบว่ายังอ่านเกมไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยดีไม่รู้ว่าศัตรูน่าจะออกมาจากตรงไหนคาดเดาไม่ได้คือต่อให้เราลากหัวคมแค่ไหนอะครับคือถ้าเราไม่รู้ว่าศัตรูจะมาจากทางไหนแล้วเราไม่ได้วางเป้ารอไว้อะโอกาสที่เราจะยิงได้นั้นมันก็น้อยมากๆฉะนั้นเราเลยต้องฝึกบทเรียนพิเศษที่มันมีอยู่ใน <laughs> aimlab ด้วยมันจะเป็น map ที่เป็นการจำลองการตั้งรับและการบุกด้วยความที่ฉันก็ไม่เคยฝึกแต่พอดีดันไปเจอพอดีแล้วกันเอ่ออย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นการจำลองการตั้งรับของด่านบายบอมบีเนี่ยมันก็จะเป็นศัตรูโผล่มาแบบนี้ ตัวอย่างก็ประมาณนี้แล้วมันก็จะมีอีกอันนึงอันนี้อีกตัวอย่างนึงก็ได้ที่เป็นตั้งรับ อ่ะ โอ้ <laughs> มันเล็กอยู่นะ จริง เนี่ย อันนี้คือการวางเห็นปะอ่าเราวางเป้ารอศัตรูเข้ามา แล้วก็เราก็แค่กดยิง เนี่ย อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือการฝึกวางเป้าแบบตั้งรับ เดี๋ยวเราไปดูการฝึกวางเป้าแบบบุกบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างการบุกด่าน Heaven Bomb C อ่ะ อ่ะ ลองประมาณนี้ หลักการของ map นี้ map ที่เป็นประมาณนี้ฝึกตีอ่ะ หลักการมันคือการที่เราจะต้องไล่เป้าอย่างเงี้ย เราต้อง crosshair placement วางเป้าดีๆรอครับ คิดว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนเนี่ยวางรอวางรอ วางรอ พอเจอเราก็คลิก อ่า เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็การเปิดมุม ถ้าเราเนี่ยเราแบบเปิดมุมแบบไม่คิดอะไร เปิดมาปุ๊บ โอ้โห อันนี้ก็คือเราเปิดมุมไม่ดี มันก็จะฝึกให้เราเปิดมุมทีละนิดปุ๊บ อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ โดนได้แต่อย่าเยอะ ค่อยๆ ค่อยๆ เปิดเนี่ย เราคิดว่าศัตรูจะอยู่ อ่า อันนี้นะ จากใจเลย ถ้าใครที่เป็นมือใหม่จริงๆ ที่แบบว่าโห no idea เลยอะว่าศัตรูจะมาทางไหนอะไอฝึก entry นี่ช่วยเยอะมากๆครับ คือตั้งรับอะมันยังพอมีภาพไงว่าศัตรูต้องเข้ามาตี site มันต้องเข้ามาทางนี้ แต่ถ้าเป็นฝั่งบุกอะมันเดายากว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหน มันมีเนี่ยที่มีเยอะไปหมดเลย การที่มาเอ่อเลือก search หาคำว่า entry เนี่ยทุกคน เนี่ยเรามาตรงนี้ใช่ปะเรา search คำว่า entry เนี่ย อ่ะไม่เจอ วี ซี ที ก็ได้ พวกแบบ Valorant entry อ่ะ หาดูพวกเนี้ยมันอาจจะมีบางอันที่แบบว่ามีอย่างอื่นด้วย Split B นู่นนี่นั่น คือมันอาจจะไม่ได้มีครบ แต่ว่าอย่างน้อยอันไหนที่มันมีอ่ะ อันไหนที่มีคนเขาสร้าง map พวกนี้เอาไว้อ่ะฉันบอกเลยนะว่าสำหรับมือใหม่โคตรช่วยอ่ะ เนี่ย อย่าง Ascent A อ่ะ มือใหม่ไม่รู้หรอก มันต้องเล็งตรงไหนอ่ะ คือเข้าใจปะหลักๆเราก็คิดว่าศัตรูอยู่แค่ตรงเนี้ย มือใหม่จะคิดว่าศัตรูอยู่แค่ตรงนี้จริงๆมันก็ต้องไล่ไล่นี้ด้วยไล่นี้ด้วยเนี่ยมาไล่ Y ไล่ข้างหลัง อ่ะปึ๊บมาปึ๊บไล่อ่ะเห็นปะคือตรงเนี้ยมุมแรกต้องเช็คปึ๊บมุมสองเล็งข้างล่างปึ๊บเล็งข้างบนปั๊บอ่ะนี่เห็นปะไล่ไป ถ้าใครที่แบบว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีความชำนาญไม่ได้เล่นมานานอ่ะเขาจะไม่รู้ว่านี่คือจุดที่เป็นไปได้ที่ศัตรูจะอยู่เนี่ยตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้มีไม่ครบเท่าไหร่แต่ว่า คือมันไม่ได้มีทุกจุดนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดที่คาดว่าที่ศัตรูเล่นจริงๆอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยเยอะมาก เวลาที่เรามาซ้อมอ่ะพยายามอย่าเปิดมุมให้ศัตรูเห็นเรามากกว่าหนึ่งตัวครับ ค่อยๆเนี่ยเปิดทีละตัวครับอ่ะอันนี้มันมันไฟบังคับเห็นปะอันนี้มันคือ combo เนี่ย high low setup อันนี้มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอสองคน อันนี้เจอคนเดียวปะใครที่ยังไม่ได้แบบฝึกจนวางเป้าชำนาญรู้คาดเดาศัตรูได้ดี ไอ้พวก routine ที่พูดไปอ่ะเก็บไว้ก่อนได้ครับ มาเอาอันนี้ก่อน เพราะว่าการที่เรารู้จุดที่ศัตรูอยู่ แล้วเราคาดเดาได้อะมันจะช่วยในเรื่องการวางเป้า skill ที่สำคัญที่สุดในการยิงแม่นอะไม่ใช่การสะบัดครับ แต่คือการวางเป้า เวลาที่เราไปดูแข่งหรือดูสตรีมเมอร์เล่นเก่งๆอะช็อตส่วนมากที่เขายิงกัน one tap headshot one tap อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากการสะบัดครับ อันนั้นอะคือส่วนน้อย มันมีบ้างนะที่แบบศัตรูหัวอยู่นู่นสะบัดไปปุ๊บหัวเลย ส่วนมากมันไม่ใช่ ส่วนมากคือเขาเอา crosshair วางรอ และศัตรูออกมาแล้วคลิกปุ๊กแตก หรือมันเป็นช็อตแบบนี้นะนี่นี่ศัตรูอยู่นู่นนะ ไม่รู้ใช่ปะ peek ปุ๊บปุ๊บอ่ะอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่า crosshair placement อันนี้วางเป้าเห็นปะเราไม่ได้วางตรงนี้ เราวางตรงกำแพงนี้ แล้วเราออกปุ๊บ นี่พอดี มันก็จะเร็วครับ มันก็ปุ๊บ อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ crosshair placement ที่แบบ คือถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ ฝึกเถอะ จริง ๆ มันจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยอ่ะ ก้าวกระโดดทันทีถ้าทำพวกนี้ได้ ถ้าเราสามารถเดาว่าศัตรูจะออกมาตรงไหนได้อะคุณเก่งขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูข้อเสียกันบ้าง aimlab อ่ะมันก็มีข้อดีเนาะในเรื่องการฝึกมุมในเรื่องการ warm up แต่ฉันจะบอกข้อเสียอย่างนี้ คือไอ้โหมดแบบเนี้ยที่มันเป็นจำลองด่านอะไม่อยากให้ฝึกเยอะเพราะว่า movement มันไม่เหมือนในเกมวาโลนะ คือเนี่ยการเดินอ่ะการหยุดมันเหมือนจะหน่วงหน่วงๆการเดินมันจะให้ความรู้สึกแปลกๆ แล้วก็วิ่งยิงได้ครับ เนี่ยวิ่งยิง เหมือนมีดเจ็ตอ่ะ เนี่ย วิ่งไม่หยุดเลย เหมือนมีดเจ็ตสายฟ้านีออนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึกมีดเจ็ตระวังความเคยชินของการหยุดยิง มันจะไม่ตรงกับในเกมวาโลแบบเนี่ยหยุดแล้วยิงใช่ปะบางครั้งเราอาจจะจับ feeling ของการหยุดแล้วยิงได้ไม่ดีครับ ถ้าเราฝึกไอ้พวกนี้มากเกินไป ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังแล้วกัน และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเทคโนโลยี gaming mouse ในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเมาส์เรามันคุณภาพไม่ถึง มันจะรีดความสามารถของผู้เล่นออกมาได้อย่างไร ถ้าใครที่ได้ลองใช้ gaming mouse ก็จะรู้สึกปลดล็อกระดับหนึ่งว่าการสะบัดเอยการตอบสนองนู่นนี่นั่น การจับรูปทรง มันออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมจริง ๆ ยังไม่ฟินพอ มันยังมี gaming mouse ที่ไร้สายเพิ่มความฟินเข้าไปอีก ไม่ต้องมาติดขัดกับเรื่องสาย แต่ว่าในอดีตนั้นพวกเมาส์ไร้สายเนี่ยมันจะแบตหมดไว ซึ่งเป็นปัญหาที่น่าหงุดหงิดมากใช้ใช้อยู่แบตหมดต้องคอยเสียบชาร์จ สุดท้ายก็ต้องเสียบเล่นอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่แบตอึด น้ำหนักก็ดันเยอะอีก ไม่ชอบอีก ล่าสุด Corsair เพิ่งเปิดตัวเมาส์ใหม่ Sabre วี ทู Pro ขนาดประมาณนี้ เทียบกับมือแล้วกัน อ่าเมาส์ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักที่สุดจะเบาเบาแบบขออนุญาตใช้คำว่าโคตรจะเบาแล้วกัน คือน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบหก กรัม เมาส์เบาๆ ส่วนมากที่เขาโฆษณากันส่วนมากนะ ในยุคที่แบบช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี้ยจะนิยมกันอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กรัมอ่าก็มีหลายๆ รุ่นแหละที่ออกมาเบาได้ขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ยังถือว่ามีน้อย ซึ่งใครที่ได้ลองใช้เมาส์ที่เบาขนาดเนี้ยสามสิบหก กรัมอะฉันว่าหลายๆ คนติดใจแล้วก็จะไม่กลับไปใช้เมาส์ที่หนักแบบ หกสิบ กรัมแล้วอะหกสิบ คือเบาแล้วครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเมาส์เบาแล้วแค่ปัจจุบันมันไฮเทคไปกว่านั้นเยอะแล้วอะสามสิบหก กรัมอะทุกคนมันให้ความรู้สึกแบบขยับไปตามมือเราดีมากจริงๆไงแล้วก็รูปทรงอะเมาส์เนี่ยส่วนมากถ้าใครที่แบบเป็นสาย เอฟ พี เอส ต้องการความแม่นยำในการลากเมาส์เนี่ยมันจะต้องการการจับที่ไม่ใช่ palm grip สำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องการจับเมาส์คือฉันไม่อธิบายเยอะแล้วกันเอาเป็นว่าการจับเมาส์เต็มมืออะไม่ใช่ตัวเลือกที่คนนิยมสำหรับคนเล่นเกม เอฟ พี เอส ส่วนมากคนเขาจะเลือกการจับที่เป็น finger แบบนี้ จับแบบนี้ หรือไม่ก็ claw ถ้า claw ก็คือเอาอุ้งมือวางแล้วทำแบบนี้ อืมอันนี้คือ claw grip ก็คือจะเอาจะเอาตรงเนี้ย วางไว้บนเมาส์นิดนึง อ่า แต่ถ้าเป็น finger fingertip อ่า มันก็จะไม่โดนประมาณนี้แล้วก็ขยับเอา เมาส์อันนี้ฉันรู้สึกว่าจับแล้วมันเหมาะมือมาก มันรู้สึกว่าเป็นขนาดที่จับแล้วเหมาะมือมากๆเลย แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง แบบเต็มๆหนึ่งครั้ง เจ็ดสิบ ชั่วโมงคือ โดยปกติแล้วก็ชาร์จทุกวันอยู่แล้วนะ เจ็ดสิบ ชั่วโมงก็เหลือๆที่ polling rate หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเกิดว่าใครปรับสูงกว่านั้นมันก็จะกินแบตไปตามการที่เราปรับ ซึ่ง CORSAIR SABRE วี ทู ตัวนี้สามารถปรับ polling rate ได้สูงสุดถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์ในเทคโนโลยีปัจจุบันฉันเชื่อว่าเมาส์ gaming น่าจะสูงสุดอยู่ที่ แปดพัน ไม่มีเจ้าไหนที่ทำมากกว่านี้แล้ว ทีนี้ หนึ่งพัน กับ แปดพัน มันต่างกันยังไง นอกจากเรื่องกินแบต เพราะไอ้ที่แน่ๆ คือมันกินแบตแน่ๆล่ะ แปดพัน นี่ก็กินแบตกว่าเดิม แปด เท่าอะไรประมาณนั้นเลยสำหรับใครที่ไม่รู้จัก polling rate อธิบายสั้นๆง่ายๆแล้วกัน polling rate คืออัตราการส่งข้อมูลของเมาส์ไปยังคอมพิวเตอร์ต่อวินาที ถ้า polling rate หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ก็คือ หนึ่ง วินาทีเมาส์จะส่งข้อมูลไปหาเครื่องเราอะ หนึ่งพัน ครั้ง ถ้า polling rate แปดพัน ก็คือส่งไป แปดพัน ครั้งต่อวินาทีประมาณนั้น มันจะทำให้การสะบัดเมาส์ของเรามัน smooth ขึ้น ลื่นไหลขึ้น ตอบสนองได้ไวขึ้น เพราะว่ามันส่งข้อมูลถี่กว่าเดิมประมาณนั้น แต่ใครที่อยากจะใช้ฟังก์ชันปรับสูงสุดเนี่ย แปดพัน เฮิร์ตซ์ของ polling rate เนี่ย ฉันแนะนำว่าจะต้องเป็นคนที่มีคอมที่ค่อนข้างแรง แล้วก็จอคอมเนี่ยควรจะอย่างน้อยสัก สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์เพราะว่าการที่เราปรับ เฮิร์ตซ์เมาส์สูงขนาดนั้น polling rate สูงขนาดนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่กับการที่จอเราไม่ได้ frame rate สูง รวมถึงถ้า ซี พี ยู เราไม่ได้แรงอ่ะ การปรับค่าสูงขนาดนี้มันจะทำให้เกิดการโหลดของ ซี พี ยู ทำให้ ซี พี ยู ต้องรับข้อมูลจากเมาส์ที่มันมากเกินความจำเป็น ก็อาจจะทำให้ frame rate ของเกมอ่ะ drop ลงได้ แถมอัตราการกินแบตก็คิดเล่นๆแบบตัวเลขคร่าวๆไปคูณแปดอะประมาณนั้น และอีกเรื่องที่โดดเด่นของเมาส์ CORSAIR SABRE วี ทู Pro ตัวนี้ก็คือมันไม่ต้องลง driver แล้ว คือตอนนี้ Corsair เขาพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา ก็คือปกติเวลาเราอยากจะปรับพวก ดี พี ไอ polling rate อยากปรับนู่นปรับนี่ต้องลงซอฟต์แวร์ driver แล้วไปปรับใน driver เดี๋ยวนี้มันมีเว็บเว็บ hub ก็คือเราเข้าเว็บมาเนี่ย มันจะให้เราเลือกอ่านลองเข้าอ่ะเอ่ออันนี้ฉันเชื่อมกับอุปกรณ์เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย หลังจากที่เราเชื่อมอุปกรณ์ปุ๊บเราเข้ามาสามารถเซตค่า ดี พี ไอ ได้ครับ จริงๆมันมีปุ่มเซต ดี พี ไอ ด้วยเผื่อเราอยากจะเซต ดี พี ไอ นอกสถานที่เนาะนี่เดี๋ยวลองกด ตึ๊กอ่าเด้งแล้วจาก สอง เป็น สาม เดี๋ยวมันจะมีวิธีมีคู่มือคู่มือสำหรับคนที่ซื้อแหละ มันจะมีปุ่มลัดที่สามารถใช้ปรับ ดี พี ไอ ได้ด้วย แล้วก็เนี่ยมาดูตรงนี้ อันนี้คือฉันปรับ polling rate ที่ หนึ่งพัน แล้วก็ใช้มาทั้งวันอะประมาณ สิบ ชั่วโมงได้นะ ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้คือ polling rate พันนะ ถ้าเราปรับเนี่ยเป็น แปดพัน เฮิร์ตซ์ก็แน่นอนครับ มันจะกินแบตมากขึ้นค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้เนี่ย มันสะดวกรวดเร็วง่ายดายมากๆ สามารถมาปรับปุ่มตรงนี้ดูดิ Macro Manager ปรับตรงนี้ในเว็บเบราว์เซอร์ไม่ต้องลง driver อะไรเลยอ่ะแล้วสามารถจะใช้นอกสถานที่ที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ ก็คือเข้าไปปรับได้เลย สะดวกสบายรวดเร็วสุดๆแล้วครับ ถือเป็นเทคโนโลยีที่ว้าวจัด หลังจากที่ฉันได้ทดลองใช้เมาส์ CORSAIR SABREv2 Pro ตัวนี้มาประมาณเดือนกว่าๆ บอกเลยว่าจริงๆอ่ะรู้สึกชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองจับแล้ว ไร้สายน้ำหนักเบา ทรงเหมาะมือ ไม่ต้องลง driver ดีกว่านี้จะมีอีกไหมในเทคโนโลยีปัจจุบัน นี่ยังไม่รวมปรับ แปดพัน เฮิร์ตซ์ได้อีกนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้และยังไม่ปิดคลิป แสดงว่าถูกใจคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ยังชื่นชอบและติดตามกัน ถ้าถึงตรงนี้และยังไม่ปิดคลิปเนี่ยยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดปิดคลิปนั้น แสดงว่าถูกใจคลิปนี้ แต่ยังไม่ได้กดถูกใจหรือเปล่า ยังไงฝากกดถูกใจ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องฝากกดกระดิ่งของช่อง Mickie พี พี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย